สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมและเพื่อนๆที่รักทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะคะกับวิถีไทยฟิน วันนี้ต้อมพาท่านผู้ชม มาชม ลำธารน้ำที่เมืองปารากาโนค่ะ ข้างหลังต้อมด้านบนนี้จะเป็นธารน้ำไหลที่ไหลแรงมากๆนะคะ แล้วก็ลงมาสู่อ่า อ่าวข้างล่างตรงนี้ซึ่งเป็นบริเวณที่กว้างพอประมาณนะคะ สถานที่ตรงนี้ที่เขาทำ ไม้ยื่นออกมาแล้วก็มีเหล็กกั้นตรงนี้นะคะทำไว้เพื่อให้ประชาชนได้มา ตกปลากันค่ะ คือช่วงนี้นะคะประชาชนสามารถที่จะตกปลาแซลมอนได้ แต่ว่าก็ต้องไปขออนุญาตแล้วก็เสียภาษีในการตกปลานะคะ กฎระเบียบของที่นี่ก็คือ ในหนึ่งวันถ้าคุณจะตกปลาแซลมอน คุณจะต้องเสียภาษีให้กับ ทางราชการ สิบแปด ยูโรต่อหนึ่งวันนะคะ แล้วก็ตลอดระยะเวลาช่วงฤดูร้อน คุณสามารถที่จะเสียภาษีตลอดฤดูกาลได้ในราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ ยูโร คุณจะสามารถตก คือไม่จำกัดนะคะคุณจะตกกี่ครั้งก็ได้นะคะ ในช่วงหน้าร้อนที่ทางราชการกำหนดมา แล้วก็ในกฎระเบียบ การตกปลาแซลมอน จะไม่สามารถใช้เหยื่อของจริง หรือจะเป็นพวกเหยื่อไส้เดือน หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ จะไม่สามารถใช้ได้ จะใช้ได้เป็นเหยื่อปลอมค่ะ เหตุผลที่เขาไม่ให้ใช้ก็คือถ้าใช้เหยื่อไส้เดือน ปลาแซลมอนน่ะจะชอบนะคะ ก็จะติดเบ็ดก็คือ จะได้เยอะ จะได้เยอะนะคะ คือเป็นกุศโลบายของของอ่า ทางที่นี่นะคะว่าให้ประชาชนตกได้แต่ว่าไม่ต้องไม่ต้องเยอะอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ให้ใช้เป็นเหยื่อปลอม เหยื่อปลอมในที่นี้ก็คือ อ่าก็ไม่รู้จะพูดยังไง คือจะเป็นรูปตัวปลาค่ะ เวลาเราเอาเกาะเบ็ดเนี่ย แต่ว่ามันจะเป็นเอ่ออลูมิเนียมหรืออะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ มันมันจะเบาๆนะคะ เวลาเอาลงไป ตกเนี่ย มันก็จะดิ้นเว็บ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  ปลาแซลมอนมันก็คิดว่าจะเป็นปลาตัวเล็ก มันก็จะมากินค่ะ ก็เมื่อวานก่อนนี้ต้อมเจอ ผู้ชายคนหนึ่งเขาตก ได้หนึ่งตัวนะคะ แต่ก็คุ้มนะคะท่านผู้ชม สิบแปด ยูโร แล้วเขาได้มาตัวหนึ่งก็ตัวค่อนข้างจะ ใหญ่อยู่นะคะ ประมาณกิโล กว่าๆ ก็คุ้มค่ะ เพราะว่าที่นี่คนฟินเขาในการตกปลาเนี่ย เขาจะตกเป็นเกมกีฬากันซะมากกว่านะคะ คือไม่ได้ ตกเป็นจริงเป็นจังเพื่อที่จะเอาไปทำอาหาร มาตกเป็นเกมกีฬาที่ชอบ แล้วก็ถ้าหากว่า ได้ปลาติดไม้ติดมือกลับไปเนี่ย ก็จะถือเป็นความภาคภูมิใจแล้วก็เป็นความสุขมากๆค่ะ เป็นไงคะท่านผู้ชมเสียงน้ำไหลเสียงดังนะคะ ตอนที่ต้องมาถ่ายวิดีโอณขณะนี้เป็นเวลาหกโมงครึ่งค่ะ เพิ่งจะมีแสงแดดนะคะ วันนี้อากาศหนาวค่ะ อากาศอยู่ที่บวกสี่องศาเซลเซียสก็ยังหนาวอยู่นะคะ แต่นี่เพิ่งจะมีแสงแดดออกมาค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้ก็เอาเรื่องของปลามาฝากนะคะ ก็คงจะ มีสาระให้ ท่านผู้ชมหรือเพื่อนๆที่ชอบตกปลาที่อยู่เมืองไทยได้รับรู้ข้อมูลการตกปลาแซลมอนเมืองนอกนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ต้อมต้องขอจบไปแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วพบเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ ขอได้รับความขอบคุณจากวิถีไทยฟินนะคะ สวัสดีค่ะ